ผู้ฟังเอ้ยปีได้หนาวเดือนสี่เดือนห้า ฟ้าสิมนคนสิเข็น เฮาสิเห็นมหันตภัยใหญ่เกินประเมินใด สัญญาณเตือนภัยพิบัติสิมาเข้า โลกของเฮาสิปั่นป่วน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยมวลมนุษย์สิขอลาย คำทำนายนี่เป็นเรื่องจริงเดโน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โลกปั่นป่วนเนาะเอาหลายฮ้อนแปรตายชาวมนุษย์ปั่นจุดเผา เอาไฟ กี่ ส่วนคนดีหากมีหน่อยส่วนคนพาลหากมีมาก นับแต่มือสิยากแขน โลกมัน แน่นล้วนผิดภัย ภัยธรรมชาติบ่ปล่อยไว้ โอ้ยภัยธรรมชาติบ่ปล่อยไว้ สิจับใส่ในขุมดำผู้มีศีลมีธรรม จังสินำคุ้มครองไว้ ผู้มีศีลธรรมดำรงใด ยามมีภัย กะพ้น บ่วง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มนุษย์คนตั้งปวง มนุษย์คนเป็นมนุษย์คนเป็นบาปปวงแย่งขินกันครอบอยากได้จิตใจเจ้าบ่เที่ยงธรรม ภัยธรรมชาติได้ตอกย้ำโหมกระนำทวีหนัก ภัยคนผาคนทำผู้เหตุกรรม คนทำไว้ อุบัติภัยได้เห็นแล้ว มาทำลายพองตายหมู่โอ้ โอ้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  ความสูญเสียแต่ละครั้งระวัง ไว้ให้ใครควร พี่น้องเออเออเออ พ่อแม่เอ้ยใกล้แล้วเด้อใกล้สิหอดดอกบอนมวน ใกล้สิหอดดอกบอนมวนเห็นแล้วเห็นข้าวด่วนกลาหน เกิดฟ้าฝนลมพายุพัดเพดอกพังบาน ฤดูกาลบ่คือกี่วันเดือนปีบ่คือเก่า โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย คำทำนายของผู้เฒ่า โบราณเว้า หากแม่นจริง ผู้ฟังเอ่ย